Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Tried to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the lights all went out in Massachusetts.
คุณพ่อเขาซื้อให้ลูกรักอันเนี้ยเห็นแค่เนี้ย16เหรียญนะคะ เดี๋ยวลองดูสิเราตั้งไว้ก่อน Sweetheart, how you feeling? Hi. จำต้นอันนี้ได้ไหมเอ่ย พี่ไม่แน่ใจว่าจำกันได้ไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่า episode ที่ 8 หรือเปล่า นับว่า 13 ดู ตอนนี้แบบ 14 ขึ้นสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามนี่ก็อันนี้ก็ต้นพริกค่ะ เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่พี่ซื้อกระถางเตรียมมาไว้แล้วนะคะทาดาตัวนี้นี่เอง ตอนนี้ค่ะพายุเข้า แต่ว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวพี่ดู แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศคือดีมากค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เขียวชอุ่ม แล้วก็คุณพ่อเห็นไหมคะเอามาอีกแล้ว <laughs> โอ้นี่คอตตันค่ะ เนี่ยคอต say hello จำบอกจำหนูได้ไหมตอนคริสต์มาส เย้จำคอตได้ไหมหันมาดูกล้องก่อนได้คอตคอตน่ารักจำผมได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตอาการของคุณสามีนะคะ หลังจากที่ได้รับคีโม ตัวใหม่ล่าสุดตัวที่ 2 ซึ่งแข็งแรงกว่าเดิมนะคะ ตัวแรกเราได้ Oxal ไป oxaliplatin นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็แข็งแรง โอ้โหแบบ strong มากๆแล้ว ส่วนตัวที่ 2 เนี่ยหลังจากที่ 18 ครั้งที่ทำไป วันนั้นเราก็พี่ทำคลิปไปแล้วเนาะไปทำครั้งแรก ก็ลุ้นมากแล้วก็ห่วงอาการว่าผลข้างเคียงเขาจะเป็นยังไง คือพี่ลุ้นลุ้นคือเป็นแบบเป็นกังวลเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่จะso far so good นะคะ คือ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย อากาศร้อนมาก ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอานี้ไปทิ้งแล้วฝนตกด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าได้พี่หากิจกรรมให้นางทำอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้จุด แล้วก็ขยันมากคือเหมือนที่พี่บอกว่าเราไม่ได้กลับบ้านกันมานานแล้วเนาะอันเนี้ยพี่แบบให้นางพี่ให้นางทำนะ <laughs> พี่ทำเมื่อก่อนตรงเนี้ยดูไม่ได้เลยค่ะ มีแต่โอ้ dry leaves นะคะ ตอนนี้พี่ก็ rake เขาเรียกว่า raking the yard นะคะ เนี่ยค่ะ เห็น stone wall ของเราสวยๆเลย ดูสิคะ สวยเลย คือแบบ คิดถึงบ้านนะคะตั้ง3 ปีละคือไม่ได้กลับมาเลย เพราะว่า ก่อนหน้าจะมาแต่ก็มีpandemic อะค่ะนั่นก็ ให้ไปช่วยให้ไปเนี่ยค่ะใครขอไปดูหน่อยสิ clean แล้วงูอยู่ไหนคะ โอ้วันนั้นเจองูอยู่ตรงนี้สีดำน่ากลัวมาก แล้วนางก็กวาดค่ะถู Yep, good exercise, good exercise. <laughs> ดูตัวนิดเดียวเองอะอยู่ตรงมุมนี้ของบ้าน ตัวนิดเดียวเอง ที่รักระวังงู หนูไม่สบายแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยแมลงติดตาหนูแมลงติดตาหนู สำหรับวิ่งตามรถ <laughs> สำหรับผลข้างเคียงนะคะ คือทุกตัวเลยค่ะหนึ่งผมจะร่วง เล็บนะคะ เล็บจะหลุด แล้วก็เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดงต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งเขาถึงได้มีการเจาะเลือดเอาเลือดไปตรวจว่าวันนี้เม็ดเลือดขาวต่ำไปไหมจะรับเลือดจะรับยาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานอาหารไม่ได้นะคะ อ้วก เพลีย ซึ่งแล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง อ๋อ ท้องเสียด้วยค่ะสำหรับยาตัวนี้นะคะ แมลง แมลง <laughs> สรุปแล้วคือตั้งแต่ตัวแรกอะค่ะ ผมยังไม่ร่วง ก็ผมน้อยอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ เล็บก็ยังไม่หลุดค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่า knuckle ค่ะ มันอาจจะแบบว่าคล้ำนิดๆนะคะ อาหารทานได้ แต่ว่าช่วงถึง 2-4 วันแรกเนี่ย จะรู้สึกว่า ไม่อยากทานเลยค่ะ แล้วก็ตอนที่ได้รับยาตัวแรก ครึ่งแรกอะ่ะ กินได้ทานได้น้ำหนักขึ้นมาเลย แต่ครึ่งหลังอะ่ะ ทานไม่ได้เขาบอกรสชาติเหมือนกล่องอะค่ะ ไม่มีรสชาติอะไรเลยอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นแบบครั้งแรกแล้วก็ตัวใหม่ ซึ่งมันยังไม่ได้เข้าไปในร่างกายเยอะแล้วเราได้ พักร่างกายไว้1 เดือนนะคะ แล้วก็ต้องมีไข้ขึ้นสูง ครั้งแรกก็มีวันแรกนะคะ แต่อันเนี้ยไม่มีซึ่งพี่ห่วงตรงนี้มาก ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าครั้งนี้นะคะ ทานได้ปกติเพลียแค่วันแรก รู้สึกว่า energy level เขา ไม่ได้อ่อนเพลียมากอะค่ะ ใครที่เป็นอยู่ใครที่ดูอยู่นะคะ แล้วมีญาติมีคนที่เป็นตัวเองรัก หรือตัวเองที่เป็นอยู่ หรือเป็นคนที่ต้องดูแล พี่จะบอกว่ามะเร็งอะจริง ๆแล้ว ทุกขลาภค่ะ มันก็ไม่ได้ เวลาเขียนแฮชแท็กว่ามะเร็งตัวร้ายสำหรับตัวพี่อะมะเร็งเนี่ยถือว่าเป็นมะเร็งแห่งการตื่นรู้นะคะ เพราะว่าชีวิตพี่ได้เรียนรู้จาก ความทุกข์ความเจ็บป่วยตรงนี้นะคะ คือพยายามมองในแง่ดีไว้ก่อน เพราะว่าลบไม่ได้แล้วอะค่ะ <laughs> อีกอย่างนะคะ เวลาเราดูทีวีอ่ะเวลาใครคีโมทีวีมันจะดูแบบว่าน่ากลัวเนาะแบบผอมซีด ก่อนใกล้ตายก็จะชักดิ้นชักงอหรืออะไรเงี้ยพี่บอกว่า อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะของพี่นี่เชื่อเรื่องกรรมเรื่องเวรแล้วก็การตั้งจิตอธิษฐานเราเป็น ลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเราเป็นพุทธซึ่งเราเชื่อในการ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเราเชื่อเรื่องการทำบุญทำบาป เราเชื่อเรื่องบารมี30ทัศน์อย่างเงี้ยค่ะการอธิษฐานจิตภาวนาความเพียรความพยายามบอกว่าเกิดมาชาตินี้คือไม่ได้แบบว่าให้ตัวเองมีความสุขแต่ว่าอยากให้เกิดมาให้มันทุกข์น้อยมันแต่เกิดมา มันสุขเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีให้มันแบบว่าถ้ามันทุกข์น้อยลงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นร่างกายที่เหลืออยู่ตอนนี้คืออยากเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ในทั้งครอบครัวเลยค่ะให้มีประโยชน์แล้วเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีแล้วมีประโยชน์มากกว่าเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วเนาะมันถึงอายุแล้วด้วยค่ะใครที่เป็นอยู่หรือดูแลอยู่หรือมีคนที่รักนะคะกำลังใจและก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจกำลังใจนี่คือเป็นยาวิเศษจริงๆค่ะเป็นยาปาฏิหาริย์นะคะอันนี้เกิดขึ้นจริงพี่สามารถพูดได้เลยว่า พอตอนที่เราจะได้คีโมถ้ามีคีโมมีหนทางรักษานะคะรักษาไปทางสายกลางคือเราใช้ทั้ง ธรรมชาติบำบัดแล้วก็เคมีบำบัด เนาะตึงไปทางชีวิตจิตเกินไปก็ไม่ได้เคมีอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้อง balance กันค่ะแต่พี่เชื่อว่าคนเราถ้าถึงคราวจะไปอ่ะถ้าจะไปแล้วยังไงมันก็ต้องไปแต่จะไปยังไงให้สบายที่นี่เขาจะมีเขาเรียก palliative care นะคะคือมีหมอที่อาจจะช่วยเอายาเข้าเส้นแล้วค่อยๆไปอย่างเงี้ยไม่ให้เราแบบดิ้นชักดิ้นงอมากแต่พี่ให้พยายามให้เขาสวดมนต์นะคะเหมือนที่ทราบกันนะใครเป็น FC บวชไปแล้วครั้งที่6 ครั้งแล้วค่ะก็เขาก็จะมีความรู้ ในด้านการทำสมาธิในการหายใจบ้างคือมีการฝึกว่าจะไปให้ไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะใครที่มีหนทางรักษา มียารักษานะคะมีคีโมให้กำลังทรัพย์เราไหวนะคะ take เลยค่ะทำไปเลยค่ะ if there's a treatment there's a way พี่บอกคุณสามีพี่อย่างนี้เนาะว่าถ้ามันมีหนทางเราก็รักษาไปอย่าเพิ่ง give up อย่าเพิ่งท้อแท้เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่สองคนให้กำลังใจกันยังไงก็คือตอนที่ เราพยายามจะหายใจให้ เนี้ยหลวงพ่อบอกว่าให้หายใจเข้าลึกๆแล้วได้เปรียบไปละ2เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลามีคีโมเราก็บอกว่าเย้คีโมได้แล้วอย่างเงี้ยพอพี่สองคนเห็นว่าเวลาใครที่เส้นเลือดเกล็ดเลือดค่ะเขาต่ำอะค่ะเขารับยาไม่ได้ก็ต้องใส่ booster เข้าไปตัวนี้ก็มีผลข้างเคียงแล้วพี่เห็นเขาร้องไห้เพราะเขาอยากได้ยาอย่างเงี้ยเรามียารักษาเราต้องเย่ไว้ก่อนนะคะ